สวัสดีค่ะ ขอเชิญทุกท่านพบกับการบริหารจัดการแบบ LEAN ในการบริการของห้องเจาะเลือด ในการตรวจ Glucose Tolerance Test หรือ OGTT ของหญิงตั้งครรภ์ที่คลินิกฝากครรภ์โรงพยาบาลปทุมธานี โดยดร.ภัทรภร รัตนวงศ์เจริญ นักวิทยาศาสตร์การแพทย์ชำนาญการพิเศษ โรงพยาบาลปทุมธานี และดร.ปราโมท ศรีวานิชรักษ์ อาจารย์ประจำภาควิชาเทคนิคการแพทย์ คณะสหเวชศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เดิมการตรวจ OGTT ผู้ป่วยหญิงตั้งครรภ์จะต้องไปรอรับน้ำตาลที่ห้องยา รอลงทะเบียนใบเจาะเลือด รอคิวเจาะเลือด มีการเจาะเลือดครั้งที่หนึ่ง และชงน้ำตาลแบบผง และนัดเจาะเลือดอีกสามครั้งทุกหนึ่งชั่วโมง ไม่ได้รับผลการตรวจถึงจะไปพบแพทย์ ปัญหาที่พบการรอคิวรับน้ำตาลที่ห้องยาจะมีผู้ป่วยอื่นๆรอรับอยู่ด้วยทำให้ใช้เวลานาน การรอคิวเจาะเลือดเป็นในช่วง หกนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกา ซึ่งมีผู้ป่วยมาเจาะเลือดจำนวนมาก ทำให้หญิงตั้งครรภ์ไม่ประสบความสำเร็จในการเจาะเลือดตรวจ OGTT ต้องเลื่อนนัด ระยะเวลาที่ใช้ในการเจาะเลือดไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนด เพราะขั้นตอนซับซ้อน เจ้าหน้าที่และผู้ป่วยหญิงตั้งครรภ์ไม่ทราบขั้นตอน การชงน้ำตาลแบบผง มีความไม่สะดวกในการดื่มน้ำตาลชนิดผง เพราะจะต้องชงกับน้ำร้อน ให้ละลายก่อนกิน ทั้งร้อนและหวาน ทำให้เสียเวลาในการชง จากปัญหาดังกล่าว ทำให้ผู้ป่วยหญิงตั้งครรภ์ไม่ได้พบแพทย์ ต้องเลื่อนนัด ทำให้เกิดข้อร้องเรียนในเรื่องของการเจาะเลือดตรวจ OGTT ทุกวันที่ผู้ป่วยไม่ได้พบแพทย์ หลังจากวิเคราะห์ปัญหาและปรับปรุงพัฒนารูปแบบการให้บริการ โดยนำแนวคิดแบบ LEAN มาใช้ เพื่อลดระยะเวลาการรอคอย ลดขั้นตอนการให้บริการ และสร้างนวัตกรรมในการให้บริการแบบ One Stop Service ผู้รับบริการพึงพอใจ ผู้วิจัยจึงมีแนวคิดว่า ถ้าใช้น้ำตาลชนิดพร้อมดื่มแทนชนิดผง การลดระยะเวลาการรอคิวรับน้ำตาลที่ห้องยา และการผลิตป้าย Smart OGTT เพื่อสื่อสารในห้องเจาะเลือด ในการให้บริการแบบ One Stop Service หญิงตั้งครรภ์สามารถเจาะเลือดตรวจ OGTT ได้สำเร็จ นี่คือนวัตกรรมป้าย Smart OGTT ที่นำมาใช้ในการบริการห้องเจาะเลือดในการตรวจ OGTT ทีมงานห้องเจาะเลือดและหญิงตั้งครรภ์ต้องเข้าใจขั้นตอนที่ตรงกัน มีการประชุมทีมเจาะเลือดถึงวิธีใช้ป้าย Smart OGTT ผลการดำเนินการเจาะเลือดตรวจ OGTT พบว่าสามารถลดขั้นตอนได้ สาม ขั้นตอน ลดระยะเวลาการรอคอยได้ประมาณ สี่สิบ นาที ผู้วิจัยได้นำแนวคิดที่พัฒนาไปใช้ในการเจาะเลือดผู้ป่วยหญิงตั้งครรภ์ในการตรวจน้ำตาล ห้าสิบ กรัม น้ำตาล เจ็ดสิบห้า กรัม ผู้ป่วยได้รับผลการตรวจก่อนพบแพทย์ไม่ต้องเลื่อนนัด ผลการดำเนินการเจาะเลือดผู้ป่วยหญิงตั้งครรภ์เมื่อเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พบว่าพบเพียง สาม รายเท่านั้นที่ไม่ประสบความสำเร็จในการตรวจ โอ จี ที ที เราก็จะมาตามประเมินผลณคลินิกฝากครรภ์โรงพยาบาลปทุมธานี สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ กมลวรรณ พลศรีพยัคฆ์ค่ะตำแหน่งผู้ช่วยพยาบาลปฏิบัติงานที่คลินิกฝากครรภ์โรงพยาบาลปทุมธานีค่ะ คือแต่ก่อนนะคะเราพบปัญหาเรื่องการที่คนไข้เจาะเลือด โอ จี ที ที ไม่ทัน ก็คือ มีรายมีการรายงานเหตุการณ์กลับมาเยอะมากค่ะ คนไข้เจาะเลือดไม่ทันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้พบแพทย์ไม่ทัน หลังจากที่มี เหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะ ก็ได้มีการพูดคุยกับสหวิชาชีพหลายๆด้านรวมกันนะคะ ก็มีการปรับเปลี่ยน ก็เปลี่ยนให้ เป็น one stop service ที่ห้องเจาะเลือดเลยทีเดียว ทั้งดื่มน้ำตาลเจาะเลือด แล้วก็มีช่องทางด่วนให้คนท้องอะค่ะ ก็คือตั้งแต่เดือนเมษาเราพบมีรายงานประมาณแค่สามราย แต่ว่าเกิดเหตุการณ์ก็คือเหมือนด้วยเหตุผลอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวกับการบริการของห้องเจาะเลือดค่ะ แล้วณปัจจุบันนี้ก็คือไม่พบรายงานที่คนไข้เจาะเลือดไม่ทันอีกเลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณบุคลากรทุกท่านที่ให้ความร่วมมือทำให้งานวิจัยนี้ประสบความสำเร็จ